แล้ววันนี้นะครับเราก็ตามมาจนพบครับกับในตำนานที่เขาเรียกกันว่าดัมเบลเทพครับสำหรับรุ่นนี้แน่นอนเลยครับมันคือ PowerBlock รุ่น Sport 50 นะครับหน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับก็เป็นสีเงินเงินอย่างเงี้ยเลยนะครับลองดูนะครับส่วนรุ่นนี้แน่นอนครับสีดำดูพรีเมียมเลยนะครับรุ่นนี้ชื่อรุ่นของเขาคือรุ่น PowerBlock Pro EXP นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า 2 รุ่นนี้ที่เขาเรียกว่าดัมเบลเทพเนี่ย แค่จับก็รู้แล้วครับว่ามันเข้ามือทั้ง 2 รุ่นเลยครับ เราจะมาดูกันว่ามันต่างกันอย่างไรแทนรุ่นนี้เลยครับคือรุ่น Sport 50 นะครับถ้าเราเล่นเต็มๆมันก็คือ PowerBlock Sport 50 เป็นดัมเบลที่ปรับน้ำหนักได้ครับคำว่าปรับน้ำหนักได้เนี่ยหลายคนคงงงแต่จริงๆก็คือการปรับแบบนี้ครับง่ายๆสมัยก่อนทุกคนเคยเล่นดัมเบลกันไหมครับที่ต้องมีการเปลี่ยนแผ่นน้ำหนักด้วยการหมุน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 และใส่ผมว่าหลายๆคนที่เป็นคอออกกำลังกายเนี่ยจะรู้แล้วว่ามันมีความยากครับแต่ความยากข้อนั้นจะหายไปเมื่อคุณใช้ power block รุ่นที่มันปรับน้ำหนักได้แบบนี้ครับลองดูสิครับอยากจะยก 40 ปอนด์ก็เสียบ 40 นะครับ 45 ปอนด์ก็เสียบ 45 ปอนด์นะครับนี่คือวิธีการปรับน้ำหนักนะครับส่วนคำถามที่ถามกันมาว่ามันปรับได้กี่กิโลกี่ปอนด์นี่เลยครับถ้าเป็นรุ่นนี้แน่นอนครับ 10 ปอนด์ถึง 50 ปอนด์ผมบอกได้เลยเพียงพอครับเพียงพอต่อกลุ่มใหญ่ๆที่เล่นดัมเบลเลยนะครับหรือถ้าเป็นกิโลแน่นอนครับมีตัวเลขบอกชัดเจนเลยคือ 4 ถึง 22 กิโลกรัมนะครับนี่คือ PowerBlock รุ่น Sport 50 นะครับเดี๋ยวเราลองมายกออกจาก ตัวดัมเบลกันครับดูครับนี่ครับเห็นไหมครับเรายก แค่ไหน สิ่งที่เหลืออยู่ก็จะวางไว้อยู่กับที่นะครับเราจะเก็บกลับคืนก็ใส่กลับคืนแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นไงครับตัวนี้อันนี้คือหน้าตาความสวยงามของรุ่น Sport 50 นะครับแล้วเราก็มาเดินทางมาถึง PowerBlock อีกรุ่นหนึ่งครับที่จัดว่าเป็นรุ่นท็อปเลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นรถยนต์แน่นอนครับตัวนี้คือตัวท็อปรุ่น PowerBlock Pro EXP นะครับ มองเห็นด้วยตาก็รู้แล้วครับว่าตัวนี้มีความเป็นพรีเมียมอยู่นะครับอย่างแรกเลยครับที่เจอคือนี่เลยครับมันเคลือบด้วยยูริเทนนะครับใครเล่นดัมเบลเนี่ยจะรู้เลยว่าตอนวางตอนยกเนี่ยถ้าเรามีอะไรที่มาเคลือบตัวดัมเบลเราไว้เนี่ยเราจะมั่นใจนะครับมั่นใจต่อการยกของตัวเราแล้วก็การวางพื้นด้วยนะครับซึ่งตัวนี้มาเต็มๆครับ มีตัวหุ้มยางมาให้นะครับทำให้ความมั่นใจมันเยอะมากขึ้นนะครับมาดูเรื่องที่2ครับเรื่องการปรับน้ำหนักครับตัวนี้มีอะไรที่มากกว่ารุ่น Sport 50 นะครับถ้าเราเคยเล่นทั้ง2รุ่นครับจะรู้เลยว่าตัวนี้ขั้นตอนการปรับน้ำหนักเนี่ยมันง่ายกว่าอีกนิดนึงเลยครับแต่ผมว่ามันส่งผลต่อคนนะครับคือมันจะมีระบบแม่เหล็กดูดครับดูนะครับพอเอาเข้าใกล้ๆปุ๊บมันจะดูดปุ๊บเข้านะครับแค่นี้ครับมันจะเหมือนถ้าเป็นรถยนต์ก็คงเหมือนตอนปิดประตูแล้วมีแม่เหล็กดูดเล็กๆครับมันให้ feeling ของความเป็นพรีเมียมของตัวดัมเบลมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งรุ่นตัวนี้ครับ Pro EXP เนี่ยตอบโจทย์มากเลยตอนปรับนะครับนี่ และที่เพิ่มเข้ามาอีกคือมีสีครับ สีเนี่ยมันจะบอกว่าคุณใส่ที่น้ำหนักเท่าไหร่อยู่นะครับ ลองดูตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าสีอยู่ที่สีขาวนะครับ ดูนะผมใส่สีขาว ก็แปลว่าน้ำหนักคือ 30 ปอนด์นะครับ ใส่สีส้มก็ 40 ปอนด์นะครับ รุ่นนี้ถ้าเป็นรุ่น stage ที่1นะครับ คือตัวนี้เลยครับ ถ้าคุณซื้อตอนแรกเนี่ยเราจะเรียกว่ารุ่น Pro EXP Stage 1 เนี่ย คุณจะได้น้ำหนักตั้งแต่ 10 ปอนด์จนถึง 50 ปอนด์นะครับ แต่จริงๆแล้วรุ่นนี้มันทำได้เจ๋งกว่า 10 ปอนด์ครับ ลองดูนะว่ามันทำยังไงครับ แล้วนี่เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำหนักที่มันทำได้ครับ มันสามารถทำได้ต่ำกว่า 10 ปอนด์ด้วยนะครับ เอาใจคุณผู้หญิงนะครับ หรือคุณผู้ชายที่ต้องการฝึกน้ำหนักน้อยๆนะครับทำยังไงเรามาดูกันนะครับ ยกออกมาครับ ตัว handle มันคือขนาดนี้นะครับ อันเนี้ยคือน้ำหนัก 10 ปอนด์ครับ แต่ถ้าเราต้องการปรับให้มันน้อยกว่านี้ สังเกตนะครับ มันจะมีแท่นเหล็กอยู่ข้างใน 2 อัน ซึ่งแกนล็อกอยู่ตรงนี้ครับ เราสามารถปรับดึงลงเพื่อเอาแกนล็อกออกมาได้นะครับ อันละ 2.5 ปอนด์ครับ หมายความว่าในมือผมตอนนี้น้ำหนัก 10 ปอนด์ประกอบไปด้วยตัว handle สีดำนี้และแกนเหล็กทั้งสองนะครับ ถ้าผมต้องการเพิ่มลดยังไงก็สามารถเอาแกนเหล็กตัวนี้เข้าออกได้เลยนะครับ นี่คือความเจ๋งข้อแรกนะครับของรุ่น Pro EXP นะครับ นี่ครับ นอกจากจะมีการใส่ ปรับน้ำหนัก มีระบบแม่เหล็กดูดเข้าไปแล้ว มีการปรับน้ำหนักย่อยแล้วนะครับ มีความสวยงามของตัวเคลือบด้วยยูรีเทนแล้วนะครับ จุดที่ผมว่าทุกคนต้องชอบมันและหลงรักมันเลยก็คือว่าตัวนี้ครับ ถ้าเราสามารถเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปได้อีกถึง2 stage เลยครับ เราจะเรียกว่า stage 2และ stage 3นะครับ โดยที่ stage 2และ 3 เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ และที่เห็นเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่า stage 2ครับ เป็นรุ่น Pro เท่านั้นนะครับที่จะมีในร้าน mlife นะครับ คือเป็นตัว stage 2ครับ น้ำหนักต่อขยายมา 50 ถึง 70 ปอนด์ครับ และตัวนี้ครับที่เห็นตั้งๆนี้เลยคือต่อขยายเป็น stage ที่ 3 นะครับ 70 ถึง 90 ปอนด์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้าเรามี stage ที่ 1 แล้ว เรา เก็บตังค์อีกก้อนหนึ่งนะครับ ซื้อ stage ที่ 2 เข้ามา เราจะมาประกอบร่างกันยังไงนะครับ ง่ายๆเลยครับ คุณยกขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้ามา เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้ดัมเบลของคุณก็จะพรีเมียมขึ้นนะครับ จากหนัก 50 ปอนด์กลายเป็นเพิ่มเป็นอีก stage หนึ่งเราเรียกว่าเพิ่ม stage ที่ 2 เข้าไป ก็สูงสุดตอนนี้ที่ปรับได้ก็คือ 70 ปอนด์ครับ 70 ปอนด์นี่ผมว่าผู้ชายบางคนเนี่ยเล่นดัมเบล chest press เนี่ย เพียงพอครับ เพียงพอต่อกลุ่มใหญ่ ๆ เลยนะครับ นี่ครับ ลูกหนึ่งครับ 70 ปอนด์ครับ ถ้าไม่แรงยกไม่ขึ้นครับนี่คือ 70 ปอนด์นะครับ แน่นอนครับ ตัวที่เห็นตั้งตรงนี้คือ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็นขนาดสูงสุดนะครับ เป็น stage ที่ 3 เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือเพิ่มจาก 70 ปอนด์เป็น 90 ปอนด์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับ ถามว่าหนักไหมครับ ตอบเลยว่า หนักครับ อันนี้ก็คือเต็มๆเลยครับ อันนี้เป็น PowerBlock ชุดเต็มนะครับ ก็คือมี PowerBlock stage ที่ 1 แล้วต่อเป็น stage ที่ 2 ต่อเป็น stage ที่ 3 ครับ เป็นไงครับ หน้าตาของมันครับ อันนี้น้ำหนักนะครับ ไล่ตั้งแต่ปรับละเอียดสุดเลย ต่ำสุดคือ 5 ปอนด์ถึง 90 ปอนด์ครับ คุณสามารถยุบดัมเบลทั้งแถวนะครับ ที่เห็นในตามในยิมนะครับ เหลืออยู่แค่นี้ครับ และมีความเป็นพรีเมียมผสมอยู่อย่างชัดเจนนะครับ และนี่แหละครับคือ PowerBlock รุ่น Pro EXP ครับ